โอ้ย บึงเอ้ยบึง บึงของหลงยาวกวางนครหลวงเท้าฟ้าหุงนละนาง เหลือบัดนี้ดังมงมงป่านว่าคองดังมงมงป่านว่าคอง ไผกะยอง ปูเออลือโอนละลง หังโอฮะโอ อี นา นาม มาบัดนี้ฟังก่อนพี่น้องเอ๋ยอันนี้ละน้องเพิ่นว่าแต่ก่อนการนั้นเอิ้นนี่เอิ้นว่าบ้านดอนกลาง ทางอำเภอบึงของหลงทงหนองแวงในอ้อม พวงพยอมหอมกุมเป็นซุ้มนั่นเป็นซอดเดือนสามซอดพ่อวอดส่วนหลายนั่นค่อยอยู่นะ บรรยากาศท้องฟ้าเข้าทาสีมัวมัวน้อแม่หนอ งัวควายวนเวียนเลาะเคาะกระดิ่งดังกอง คืดฮอดเดดเดนองทางของลงดงแต่ก่อนอีแม่เอ้ยคืดฮอดดอนเลาะห้วยงามอวยสวยป่าหญ้าคาง นกขลาทาทาง โอ้ยนกขลาทาทากะทาเถื่อนเคยขันนี้แล้ว สักกุณานี่นั้นสนั่นเนียงเสียงห้อง เสียงบุญก้องแต่ยังน้อยแล่นตองต่อตองต่อยแล่นน้ำกลกับแม่ยาออกไปนาหดบักแดงบักเต่าคอยเฝ้าซองเบิ่งคุ้ย ขึ้นโคกสูงแล้วกะลงโคกคอย โอ้โหโอ้ยเห็นแต่ห้อยเกิบบ่ใส อีแม่เอ้ยบืนไทยในไทยในจนมุมโคกปงฟาน นาอยู่ห่างจากบ้านไกลเติบหนทางเที่ยวน้อแม่นออยู่ตีนภูลังกานี่ป่าแคมนอแก้มอ่อ ล้างเถื่อนอกะนอนพุนเดือน12เขาพอเกี่ยวเที่ยวบ่ไหวเมื่อยย้อนได้นอนข้างพางไฟ คำมาลมพัดไม่ปีนไปมันหนาวนี่แล้ว ลุกมามองดูดาวเห็นแต่เมียงเมียงใสแม่ยาไม่ว่าดาวดังดาวหมูสั่งความคอยถอยลงบังหลับงากอกเสียงมาจอกหอนวูวูอยู่หน้าตอนกินปลาก่อนอยู่ให้เลิง บ่แรงคือเดี๋ยวนี้ฝนดีฟ้ากะทรงฝนบ่ลงกะได้เข้าเต็มเล่าแม่นคือขาง งามหมู่ธรรมชาติสร้างโคกตาดปูดคำป่าขาวทางโคกยาวด่านมนนี่หมู่คนบ่ทันมัง บ่ทันทางบ่ทัน ไง บ่ทันไทยบ่ทัน สาว โอ้ยแม่เอ๋ยแม่เด็กน้อยมวนเด้อตื่นห่าวพากันเอินเดินเลี้ยงควาย น้ำกะไหลย่วยย่วยห่วยห้องน้องกะใส จนเลี้ยวเห็นโตป้าพี่อยู่นะอีตาอม หาไหลงมเอาได้ทิ่มใส่ไฟต่ำแจวอีแม่เอ้ยกินกับหยังกะแล้วกินกับหยังกะแล้วแนวนั้นบ่หำให้ บ่โลภมากอยากได้ของเพิ่นเป็นของโต คนกะดีพาโล นี่ซื่อตรงคงที่ บ้านดอนกลางเดี๋ยวนี้เจริญมา ฟ้ากะเปลี่ยนบ่มีเกียนแก่ไม่กะบองไตกะบ่เห็น ฟังของเคยแล่นเล่นเต้นไตคืออนามเค กกให้เซแคมทางวางดอนนนขายยังกะหายเบิดเกี้ยงเหลือเพียงตั้งแต่ซื้อป่าไผ่หกอือคือป่าไผ่หกอือคืออยู่หิมน้ำ กะบ่ มี โอ้ โอ้ยคือฮอดเด้คือฮอดตั้งแต่เกตั้งแต่เก่าเข้าหลังนี้แล้ว ขันบุญยังสิเบื่อยามพ่อบักนอนเด้อเจ้า ละเงินบ่มีสิขายเขาเขาบ่มี สิขายไก่ โอ้ยลุงเอ้ยลุง ยายเอ้ยยายขันแม่นหาเด้อบ่ได้ ขันแม่นหาเด้อบ่ได้โอ้โอ้โอ้ สิยืมเจ้า ขารถเมื่อโอ้นอละลุง เย้ ฮ่า โอ้ย นา นาม